คุณผู้ชมจำส้มฉุนเด็กผูกจุกจากละครเรื่องเรือนมยุราเมื่อสิบกว่าปีก่อนได้ไหมฮะ จะบอกว่าตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้วกำลังจะเป็นนักร้องด้วย
ทอมอิสราอดีตดาราเด็กเจ้าส้มฉุนจากเรือนมยุราละครยอดฮิตเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว หายหน้าหายตาไปเรียนต่อที่อเมริกาซะหลายปี กลับมาอีกครั้งก็สร้างปรากฏการณ์ฮิตแบบคลื่นใต้น้ำ ร้องเพลงโชว์ผ่านเว็บไซต์ YouTube มียอดดาวน์โหลดแต่ละคลิปมากกว่า ห้าแสน ครั้ง แถมมีคนสมัครเป็นแฟนคลับผ่าน Facebook อีกกว่า ห้าหมื่น คน จนค่ายเพลง Love Is ของบอยโกสิยพงษ์ต้องเชิญมาเป็นศิลปินในสังกัดค่ะ ประเดิมด้วยการขึ้นเวทีโชว์พร้อมกับเพื่อนๆวง Room สามสิบเก้า ในงาน Seed Market ยกกำลัง สอง Limited Edition ของคลื่น Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม เมื่อวันก่อนค่ะ
เอ่อวงทอมจะเป็น สาม คนครับ มีนักร้อง สอง คน แล้วก็มีพี่ที่เป็นเล่นกีตาร์อะคูสติกหนึ่งคน เป็นสไตล์ chill หน่อยครับ ก็คือเรารวมตัวกันตอนที่เราอยู่ที่ แอล เอ ครับ เราได้มีโอกาสโพสต์วิดีโอลงบน YouTube ด้วย แล้วก็ก็เลยมีคนได้ดูติดติดต่อติดต่อต่อกันมาจนไปถึง Facebook พันทิปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวมีคนพูดถึงเยอะเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นจริงๆ เราไม่ได้ expect ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนเข้ามาดูจริงๆ ตั้งใจเราทำแค่ว่าดูเล่นๆ ดูกันในกลุ่มเพื่อนแค่นั้นครับ
แต่คนเยอะมาก
แต่คนเยอะมากก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่ติดตามแล้วก็ให้ความสนใจเราครับ
ว่าช่วง
ก็ตอนนี้เราเพิ่งกลับมาก็เลยคุยกับพี่บอยไว้แล้วว่าเราคงจะต้องเริ่มทำเพลงกันเดินเดินหน้ากันเต็มที่แล้วครับ
มอง
อดใจรออีกนิดนะคะ ต้นปีหน้าได้ฟังเพลงเต็มๆของหนุ่มทอมและวง Room สามสิบเก้า อย่างแน่นอนค่ะ
เห็นหน้าก็พาจะร้องอ๋อกันอยู่นั้นจริงหน้าเขาไม่เปลี่ยนมากยังน่ารักเหมือนเดิม